ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เปรียบกับต้นไม้ ศีล เป็นสะเก็ด สมาธิเป็นเปลือก ปัญญาเป็นกระพี้ วิมุตติ เป็นแก่น ศีลเป็นสะเก็ดอยู่ข้างนอกในของต้นไม้ถ้าแกะออกไปสมาธิเป็นเปลือก เพราะเปลือกมัน มันแห้งแล้วมันหลุดออกจากเปลือกมาเป็นสะเก็ดข้างนอกก็ศีลปัญญาเป็นกระพี้เป็นเนื้อใน แล้วถึงเข้าไปถึงแก่น เป็นวิมุตติ ผู้แสวงหาแก่น แต่ ไปได้ใบได้ลูกได้ผลได้ดอกเต็มอยู่บนต้น สะเก็ดก็ไม่รู้ว่าเป็นของที่น่าได้ เปลือกก็ไม่รู้ไปของที่น่าได้กระพี้ก็ไม่รู้ไปของที่น่าได้ แก่นไม่ต้องพูดเลยไปหลงหอบเอาพวกนี้ว่าใบ ดอกผล ที่อารามเรืองเป็นโลกียะ เป็นแก่น แบกลาภสักการะสรรเสริญสุข คือดอกใบผล อยู่เต็มเลย หาศีลก็ไม่ได้